สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2023 กัน หลังจากที่ตลาด US กลับมาเปิดทำการตามปกติเนื่องจากว่าวันจันทร์หยุดนะครับ ปรากฏว่า Market Context เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยูโร ปอนด์ดอลลาร์ แล้วก็ทองคำสำหรับยูโรนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าบริเวณนี้นะครับเป็น Medium Time Frame Low นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้ว่า ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นพื้นที่เหมือนกับสนามรบระหว่าง Short Term Seller กับ Medium Time Frame Buyer นะครับ เพราะฉะนั้นจึงส่งผลให้ Seller กลับเข้ามา short เวลาที่ตลาดนั้น pull back ขึ้นด้านบน ตอนด้านล่างลงไปด้านล่าง Medium Time Frame Buyer กลับเข้ามา Active นะครับ เพราะฉะนั้นถึงอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนพื้นที่สู้รบกัน ส่งผลให้ตอนนี้ตลาดนั้นกลับมา Balancing นะครับ ซึ่ง Balancing มาแล้ว 1 2 3 4 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ราคายังไม่เบรกออกจาก Balancing 4 วันนี้ Short Term นะครับ ตอนแรกเป็น Imbalance Down ตอนนี้ปรับแล้วเป็น Balance Phase ถ้าตลาดยังติดอยู่ใน Balancing 4 วันนี้ Short Term จะเป็น Balance ไปเรื่อยๆ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าราคาลงมาที่ Balance Level Low นี่คือ Good Trade Location สำหรับ Buyer กรณีที่ราคาไม่สามารถเบรกแล้ว hold ใต้ Initial Support ได้ เช่นกันกับด้านบนนะครับ ถ้าราคาไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Resistance Zone นี้ 07586 ถึง 07685 ได้ ที่บริเวณนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Initial Resistance Zone เนี่ย ก็จะเป็น Good Trade Location สำหรับ Seller เช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นเบรกออกจาก Balance Area นี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านขาขึ้นหรือว่าขาลง มันจะส่งผลทำให้เรามี bias ใน Short Term ต่อไปในอนาคตนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรปอนด์ดอลลาร์เองก็คล้ายๆกันนะครับ พอราคานั้นลงมาใกล้กับ Medium Time Frame Low พอสมควร เราเจอ Buyer กลับเข้ามา Active แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากลับมาเป็น Balance Phase ใน Short Term โดยวันนี้นะครับ ถ้าราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ Initial Support ได้ แล้วก็ Value Area High ได้เนี่ย มีสิทธิ์สูงที่ราคานั้นจะ Balancing อยู่ระหว่าง Initial Support แล้วก็ Initial Resistance Zone กรณีที่ราคานั้นเบรกลงไปใต้ Initial Support อาจจะส่งผลทำให้ราคาต้องลงไปถึง Balance Area Low ถึงจะเจอ Buyer กลับเข้ามา Active อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นที่ Initial Support จะเป็นเหมือน Smaller Time Frame Inflection Point ซึ่งจะส่งผลทำให้วันนี้อาจจะเทรดยากประมาณหนึ่งนะครับ โอเค นี่คือ Pound Dollar ทองคำเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ตลาดนั้นมา balancing อยู่ในกรอบนี้มา 4 วันแล้ว เพราะฉะนั้นจากเดิม short term เป็น imbalance down ตอนนี้จำเป็นต้องปรับเป็น balance fade เหมือนกับยูโรแล้วก็ปอนด์ดอลลาร์แต่ทองคำนั้นยากนิดนึงนะครับ ตรงที่ balance area high เนี่ย เรายังไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ที่ไหน เรากำหนดว่าเป็น 4 วันนี้ไว้ก่อนสำหรับ balance area นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูวันนี้ว่าที่ initial resistance zone เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active หรือเปล่า ถ้ากลับเข้ามา active ก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะยัง balancing อยู่ในกรอบ 4 วันนี้ต่อไป แต่ถ้าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone จะเป็นสัญญาณ bullish ใน smaller time frame ส่งผลให้ราคาอาจจะต้องขึ้นไป test balance area high ของ 5 วันนี้ที่นี่ ถึงจะเจอ seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่ initial resistance zone จะเป็นเหมือน smaller time frame inflection point ถ้า hold มีโอกาสที่จะลงไปถึง initial support แต่ถ้า break ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง balance area high ของ 5 วันนี้นะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้เบรกลงมาใต้ balancing 2 วันนี้นะครับทำให้ราคานั้นลงมา fill low volume node ตอนแรก หน้าตาของ volume profile เป็นแบบนี้นะครับ ยังว้าวๆอยู่ พอมันเบรกมาปุ๊บ นี่คือหน้าที่ของมันมา fill พื้นที่แถวนี้ที่เป็น low volume node จากนั้นเราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไป มันเริ่มถมให้เต็มขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวโจนส์นั้นติดอยู่ใน balance area ซึ่ง balance มาแล้ว 6 วัน และโดยความเป็นจริงที่ว่าตลาดนั้นเทรดอยู่กลาง balance area เป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นเทรดอยู่ใน balance area value area high balance area high เป็น good trade location เช่นเดียวกัน value area low กับ balance area low ก็เป็น good trade location เพราะฉะนั้นก็เทรดยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลาง range มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ไม่มีทิศทางแน่นอนนะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ